ผมผมแม็กนะครับ เราอยู่เกม อาร์ วี กันเอง ผมเล่นตัวปลาหมึกนั่นเองนะ ผมจะมาแย่งบัฟ ของฝั่งตรงข้ามเนาะ <laughs> ฝึกเล่นนะ ฝึกเล่น ฝึกเล่น ฝึกเล่นปลาหมึก นี่เลยเนี่ย บู บูเกิดแล้ว ปลาล่ะ ปลาอยู่ไหน จะอี ปลาไม่อยู่เอาเลยเนี่ย จังหวะนี้ เรียกว่าป่ามันไปอยู่อีกฝั่ง เออ เราก็เอาบับบูไป จะได้แล้ว จะได้แล้ว อีกนิดเดียว ได้แล้ว ไปละ มาเลยเพื่อนรอก่อน มีแก๊ก แล้วก็ ไออะไรวะ ชื่ออะไรอะ ลืมชื่อ อุ้ย นี่มา ไอสกิลบัสเนี่ย ชื่ออะไร ลืมผมลืมชื่อ มาดิ แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ เอาก่อยเพื่อนก่อน มาดิ มาดิ ตัวเองไม่สู้แต่ก็แบบเออ ให้เขามา เออ เฮ้ย แก๊กจะล่า ล่าไม่โดนไว้ ทุ่ม ทุ่มแป๊บ อืม เอาก่อยเพื่อน นิดนึง นี่ วัวคองแล้วไงอ่ะ เออ ต้องเรียกว่าวัววัวคองหรือเปล่า เกือบตาย แล้วกลับฐานก่อน เรามาช่วยแล้วทุกคน ย่าหมึกหัวฉลามหัวค้อนมาแล้ว <laughs> นี่ นี่ เอาไปดี เอาไปดีแก๊กนี่ แปลงร่าง ฮายาเตะ โดน โดน ตีไม่ถึง ผมจำชื่อได้แล้ว มันชื่อไฮฮายาเตะเนาะ ไอ ที่มันตาดาวกระจาย นี่เพื่อนเราตึงจัด อ้าว เรียบร้อย โดนลิงเก็บ อุ้ย โอ้โห แก๊กจะลาก ลากอะไรเมื่อกี้เนี้ย นี่ หลบพุ่มแป๊บ จังหวะนี้ กระโดดเข้าไป ปึ้ง มันไปแล้ว มันไม่เห็น มั้ง ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น เนียนขนาดนี้ เห็นได้ไง ไปเอาบูแป๊บ อืม ไปดูก่อน มีใครฟาร์มบูอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มี ลิง กระโดดไป ตึ้ง เรียบร้อย ได้ วิ่งดิ เอ๋ รออะไร แฮ่ เน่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  มันไม่ตามมันด้วยรอดเย่ อืมมาดิแก๊ก แก๊กมาดิมาดิตายตายตายไปแก๊ก มาดิลิงมาดิลิง นี่นี่ damage อันน้อยนิด ก็มาดิก็มาก็มา มาโอ้โหสะกิดนิดนึง เฮ้ยไม่ใช่ดิเออ damage ผมไม่ได้เบาเว้ยมันมันอึดเฉยเออ damage เบาตรงไหน <laughs> แรงแรงแรงก็เชี่ยแล้วโคตรเบาเลย แล้วเราอึดอย่างนั้นเออ
ยังไม่พร้อม
ตึ้งตีคีปเรียบร้อยแตก เฮ้ยเพื่อนโดนลาก แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ปึ๊บไปแล้วแปลงร่าง ปึ๊บเฮ้ยเอ้ยฮายาเตะฮายาเตะ ฮายาเตะ โดนแม่งโดนเสร็จกูมึงอะปุ้มเรียบร้อยฝันดีครับน้อง <laughs> อุ้ยไม่ได้ เออนี่ เมื่อกี้ป้อมมาตีเราเราต้องออกออกไปก่อน ให้ป้อมมาไปตีคลิปแล้วเราก็ค่อยเข้าไปตีป้อม นี่ นี่ เรียบร้อยแตก นี่บัฟเกิดแล้วโอ้โหเกิดไวจัง มีตัวไหมไม่มี ไม่มีหลอย แจ็คมาเพื่อนเราก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้ ไม่เพื่อนมันไม่มาตีบูเราอุตส่าห์ตีให้อยู่เนี่ย ปึ๊บนี่ช่วยเพื่อนก่อนแปลงร่างแปลงร่างสิแปลงร่าง มันไม่มาเราเรามันอยู่ไกลรัศมีแล้วก็เอาบูกันเลยตอนนี้จังหวะนี้บูเป็นของเราเย่ เกือบโดนแย่งแล้ว โอ้ย เฮ้ยเอ้ยจะตายเหรอนี่จะตายเหรอโดนไหม โดนใครไม่รู้ <laughs> ไม่ได้มอง เรา support อย่างเดียวฮะอย่าไปหวัง kill เรา support ไปปุ้ม อ่าแทงป้อมให้เพื่อนตีเร็ว เอ้ยเอ้ยออกออกก่อนออกก่อน อ่าโอเค นี่ตี creep ตี creep นั่งโง่ แล้วทำไมเพื่อนเอา creep แข็งไม่ไม่เอาให้ไอศัตรูแข็งอ่ะเอ้ยหรือมันเอาเอาไม่ได้เอ้ยช่างมันเถอะผมก็ไม่รู้ เล่นมาเวลจะตันแล้วเวลยี่สิบเก้ายังไม่รู้เลย อุ้ยเกือบตาย อุ้ยตายแล้วนี่หว่าโอเค ไอ้นี่
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปไบรอนเราได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แตกไปลิง โอ้โห โดนไบรอนเก็บแล้ว เราช่วยสิบเอ็ดตัวแล้ว อืม นี่เอาโล่ให้เพื่อนก่อน ตีไป ตีป้อม ตีป้อม เพื่อนทวงไป เราตีป้อมอยู่ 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 ทวงไปก่อนเพื่อน เราตีให้อยู่ แปลงร่าง ตีป้อม ตีป้อม สัว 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 เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ ป้อมโคตรแรงเลย เอือแตก สู้ๆเพื่อน สู้ๆ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> หนีมาก่อน หนีมา เฮ้ย ได้อยู่นี่หว่า ก็เพื่อนมันไม่ได้แล้ว มันเกิดคลิปมาด้วย หนีก่อน ถอยก่อน เรา เราเกิดแล้ว อืม เพื่อนเราด้วย เรากำลังไป แตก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  วิ่งน่ารักมาก วิ่งโคตรน่ารักอ่ะ นี่เรามาถึงเพื่อนแล้ว พี่มาแล้วน้อง นี่ฮิวให้ แล้วก็เข้าไปเปิดนี่อย่างนี้เป็นไง โอ้โห ไม่โดน เฮ้ย นี่ตีคลิปไปนี่เรียบร้อยฟาดแตก ไปตีป้อม ชิงชิง ไป เรียบร้อยแตกฝันดีครับน้องๆ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ